สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถตอนพิเศษพบกับดิฉันพรพิมลเดินรัศมีหรือว่าวิวค่ะซึ่งวันนี้วิวก็จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดําเนินรายการนะคะและในคลิปนี้คู่หูดูแลรถตอนพิเศษเราก็จะมาพูดถึงการเตรียมรถเกี่ยวให้พร้อมก่อนที่จะนําไปใช้งานว่าจะมีวิธีการตรวจเช็คบารุงรักษาก่อนใช้งานและวิธีการแก้ไขต่างๆเป็นต้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะวิวก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถเกี่ยวนวดข้าวที่มีประสบการณ์ด้านเทคนิคต่างๆเดี๋ยวเรามาพบกับอาจารย์อุ๋ยทองพันธ์กันเลยค่ะสวัสดีครับผมอาจารย์อุ๋ยทองพันธ์นะครับปัจจุบันเป็นครูฝึกนะครับที่ศูนย์อบรมสยามคูบต้าครับดูแลสินค้าเกี่ยวกับตัวรถเกี่ยวนนดข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมวิเคราะห์ปัญหาหรือว่าการรักษาครับ ซึ่งวันนี้วิวก็จะรบกวนอาจารย์อุ๋ยนะคะในการตอบคำถามในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนเกี่ยวช่วงนี้เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเริ่มเกี่ยวกันแล้วนะคะหรือว่ากำลังเตรียมรถกันอยู่แน่ๆเลย,เลยแล้วก็วันนี้จะมีเทคนิคการบำรุงรักษาตรวจเช็คอย่างไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คาถามแรกเลยนะคะอาจารย์อุย๋ยเบสิกเลยค่ะสําหรับการเตรียมรถให้พร้อมก่อนเอาไปลงเกี่ยวเนี่ยหลักๆเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะอาจารย์ครับ ก็หลักๆนะครับในการเยมรถนะครับก็ให้เรานะครับนํารถเรานะครับออกจากจุดจอดเนาะแล้วก็ที่เราจอดทิ้งไว้นานนะครับรอเข้าหน้าเกี่ยวเนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมหลายอย่างนะครับหลักๆสําคัญก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจเช็คในส่วนต่างๆของตัวรถนะครับพร้อมหรือไม่หรือว่าตรวจเช็คแล้วไม่เจอส่วนเสียหายก็ปรุงรักษาครับ หากไม่สามารถตรวจเช็คด้วยตัวเองได้นะครับแนะนําให้ติดต่อช่างร้านผู้แทนจําหน่ายครับเท่าทําการตรวจเช็คก,ก่อนล่งหน้าสักหนึ่งเดือนนะครับได้ค่ะและสําหรับผู้ที่เก็บรถไว้นานนะคะก่อนนํารถออกมาใช้งานเนี่ยต้องเช็คอะไรบ้างคะอาจารย์ครับขั้นตอนแรกนะครับก็จะเกี่ยวในเรื่องของความสะอาดของตัวรถนะครับเรื่องของหนูกัดสายไฟนะครับหลังจากหลังจากที่เราใช้งานไปแล้วนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หนูกัดสายไฟเนี่ย ือสิ่งสกปกที่ทําให้เกิดชิ้นส่วนเสียหายได้นะครับ 2. นะครับล้างทาความสะอาดตัวรถเกี่ยวทําความสะอาดท่อส่งข้าวท่อสรูหลังการใช้งานให้ทําความสะอาดนําเศษฟางออกนะครับจากท่อให้สะอาดแล้วก็เพื่อป้องกันการเกิดสนิมนะครับและการติดขัดของท่อสรูลําเลียงได้นะครับโอเคเลยค่ะอาจารย์งั้นตั้งแต่เรานํารถออกจากโรงรถเนี่ยให้เราตรวจเช็คก,ก่อนเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับซึ่งระยะในการเตรียมรถหรือว่าเตรียมเช็ครถเนี่ยค่ะเราต้องเผื่อเวลาไว้ประมาณเท่าไหร่อีคะอาจารย์ในการเตรียมรถนะครับเราต้องเผื่อเวลาสัก2สัปดาห์นะครับหรือว่า1เดือนนะครับก่อนลุงมเกี่ยวให้ตรวจเช็คก่อนลงหน้า1เดือนเพราะว่าการเช็ครถเปลี่ยนของเสียสายพานนะครับถ้าเกิดมีส่วนไหนเสียหายก็จะมีเวลาในการซ่อมอุอสาและการเตรียมตัวนะครับ ส่วนนี้สําคัญมากๆเลยนะคะทุกท่านหากว่าเราเช็คไปเช็คมาแล้วเนี่ยเจอปัญหาเสียหายเช่นหนูกัดสายไฟหรือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนอะไรเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาแก้ไขกันตรงหน้างานค่ะใช่ครับสําคัญที่สุดเผื่อเวลาเช็คไว้หน่อยนะครับเอ๊แล้วเราต้องเช็คอะไรบ้างคะอาจารย์อ่ารบกวนอาจารย์อุ๋ยช่วยแนะนําให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ ครับในการเช็ครถนะครับก่อนอื่นก็ตือหนึ่งนะครับขั้นตอนในการตรวจเช็คเรื่องของระดับน้ํามันเครื่องนะครับ<ม>ต้องไม่ต่ำกว่าขีดล่างเลยครับ<ม>แล้วก็ไม่สูงกว่าขีดบนนะครับถ้าระดับน้ํามันเครื่องต่ําหรือว่าสูงเกินไปอะคะ่ะมันจะเกิดผลต่อรถเรายังไงบ้างคะอาจารย์ถ้าต่ำกว่าขีดล่างนะครับให้เติมเพิ่มนะครับก็อาจจะส่งผลต่อชิ้นส่วนของเครื่องยนต์อาจจะเสียหายได้นะครับแต่ถ้าสูงเนี่ย ก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์ร้อนจัดได้นะครับเสียประสิทธิภาพได้ก็สำคัญนะครับในการจอดทิ้งไว้นานเนี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอาจจะหายไปนะครับทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะจอดทิ้งไว้นานหรือก่อนนำมาใช้นะครับก็ต้องทำการตรวจช็คก่อนครับแล้วนี่นะคะก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่หลายท่านเนี่ยบอกมาว่านำรถออกมาเริ่มเกี่ยวแล้วเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะคะก็อาจจะเป็นประเด็นนี้ก็ได้นะคะ แล้วจุดต่อมามีไหมคะอาจารย์มีครับต่อมาให้เราตรวจเช็คเรื่องของระดับน้ําในหม้อพักนะครับมันจะอยู่ตรงถังพักข้าวนะครับก็ให้สังเกตนะครับก็คือระดับของถังหม้อพักเนี่ยต้องไม่ต่ํากว่าขีดล่างนะครับหรือว่าไม่สูงกว่าขีดบนครับถ้าต่ํากว่าขีดล่างเนี่ยให้ทําการตรวจเช็คหาจุดรั่วซึมและทําการแก้ไขและเติมให้ได้ระดับครับ3นะครับ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยให้เต็มถังทุกครั้งนะครับสังเกตน้ําในกรองดักน้ําด้วยนะครับถ้ามีแหวนสีแดงลอยขึ้นหมายถึงว่ามีน้ําหรือว่าสิ่งเจือปนผสมอยู่นะครับวิธีการแก้ไขควรตรวจเช็คเรื่องของน้ําที่ปะกปนมากับภาชนะบรรจุน้ํามันหรือไม่ควรเติมน้ํามันขณะฝนตกหรือเติมน้ํามันที่มีน้ําปนมากับปั๊มน้ํามัน ควรเลือกปั๊มน้ำมันที่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะครับสรุปนะคะก็คือการจอดรถเกี่ยวไว้นานเนี่ยอาจจะทําให้มีน้ําหรือสิ่งเจียปนผสมอยู่ได้นะคะการแก้ไขดังกล่าวเนี่ยก็จะช่วยให้รถไม่เกิดปัญหาตามมาด้วยนะคะครับจุดต่อมานะครับในส่วนที่4นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบร,ระดับน้ํามันไฮดรอลิกก็จะมีที่ถังนะครับระดับน้ํามันของห้องเกียร์หน้าตู้นวดแล้วก็ตรวจสอบร,ระดับน้ํามันห้องเกียร์ขับเครื่อง เน้นย้ำเรื่องการใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับต้องได้มาตรฐานนะครับส่วนที่5ตรวจเช็คสายไฮดรอลิกและกระบ,บอกไฮดรอลิกนะครับให้ตรวจเช็ครอยรั่วสายชํมรุดให้ทําการเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าจะเช็คระดับน้ามันไฮดรอลิกทั้งหมดเนี่ยเราต้องเช็คด้วยการ3จุดเลยใช่ไหมคะจานอ่าแล้วปริมาณในการเติมน้ํามันไฮดรอลิกเนี่ยจะต้องเท่ากันไหมคะทั้ง3จุดนี้ปริมาณของน้ํามันนะครับซึ่งปริมาณในการเติมเนี่ยมาตรฐาน อาจจะแตกต่างกันนะครับในแต่ละจุดครับครับส่วนที่6นะครับจุดหยอดน้ํามันและอัจจะบีก่อนเริ่มใช้งานอันนี้ข้อสาคัญนะครับควรหยอดน้ํามันและอัจจลบีก่อนทํางานครั้งนะครับหรือว่าหลังการใช้งานเพื่อป้องกันการสึกหรอของชิ้นส่วนครับ ซึ่งในจุดอัจฉริยีต่างๆทางสยามคูบาต้าก็ได้จัดทําวิดีโอแนะนําเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในวิดีโอแนะนําบารุงรักษาและการใช้งานลถเกี่ยวรวดข้าวเรื่องการอัจฉริยีท่านผู้ชมทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ในช่อง YouTube สยามคูบาต้าได้แล้วนะคะตอนนี้จุดต่อมามีอีกไหมคะาจารย์อุย๋ยครับยังไม่หมดนะครับต่อมาก็คือในส่วนที่7นะครับในการตรวจเช็คความตึงของปีนตะขาบนะครับเช็คโดยการ ยกตัวรถเกี่ยวและตรวจสอบระยะของลูกปิ้งนะครับกับตัวแท็กยางให้ได้ค่ามาตรฐานถ้าไม่ได้ค่าทําการปรับตั้งใหม่นะครับถ้าเราไม่ทําการปรับค่านี่อาจจะทําให้ตัวรถเกี่ยวเนี่ยทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับต่อมานะครับในส่วนที่8นะครับให้ทําการตรวจสอบความตึงของสายพานทั้งหมดในตัวรถนะครับตรวจสอบโดยใช้เซตานะครับในการดูรอยแตกที่ท้องสายพานหรือการจม ของสายพานนะครับอันเกิดมาจากการสึกหรอของสายพานหรือมืเลสสายพานนะครับซึ่งจะส่งผลต่อการใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพและสายพานอาจจะขาดบดน,นะครับให้สังเกตรอยต่อของสายพานนะครับในกรณีถ้าเราประกอบเนาะให้หันสายพานนะครับตรงรอยต่อให้ทวนเข็มนาฬิการครับ ถ้าสายพานหย่อนหรือตึงจนเกินไปอะคะจะเกิดอะไรขึ้นมีหลายท่านเนี่ยมักจะเจอปัญหาสายพานขาดบ่อยแม่แน่ใจว่ามีสาเหตุมาจากอะไรคะอาจารย์ครับถ้าสายพานหย่อนนะครับก็จะเกิดปัญหาก็คือถ้าย่อนเนี่ยจะทําให้การทํางานของตัวรถดเกี่ยวไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับและก็ทําให้สายพานเนี่ยสึกหลอเร็วกว่าปกตินะครับสาเหตุที่มักจะพบบ่อยนะครับเรื่องของสายพานขาดบ่อย เกิดได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายพานหรือว่ามุงเล่หรือการขาดการมูสซาและการปรับตั้งนะครับซึ่งสายพานที่ทุกท่านใช้เนี่ยก็สําคัญมากๆเลยนะคะควรเป็นสายพานที่ได้มาตรฐานและปรับตั้งอย่างถูกต้องไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไปค่ะใช่ครับนอกจากการใช้สายพานที่ได้มาตรฐานให้เราสังเกตสัญลักษณ์สายพานในการใส่ด้วยนะครับ ต้องดูให้รอยต่อของตัวสายพานเนี่ยหันไปด้านตววเข็มนาฬิกานะครับเมื่อทําการประกอบครับและสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนที่9ก็คือการตรวจเช็คใบมีดและการทํางานของใบมีดโดยขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับเพราะในการตรวจสอบใบมีดเนี่ยใบมีดมีความคมนะครับห้ามใช้มือสัมผัสเพราะอาจทําให้เกิดบาดเจ็บได้นะครับและในการตรวจเช็คการทํางานเนี่ย ต้องไม่ให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับเข้าใกล้ขนาดเรา,อาลองรันบิ๊ิดดูนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องของการตรวจเช็คบำรุงรักษาจุดต่างๆก่อนที่จะนำรถเกี่ยวออกมาใช้งานค่ะย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าเจ้าของรถเกี่ยวเนี่ยควรนำรถเกี่ยวออกมาตรวจเช็ครงหน้าอย่างน้อย2-4สัปดาห์ค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมและป้องกันปัญหาชิ้นส่วนเสียหายในขณะทางานค่ะเสริมอีกนิดนึงนะคะสำหรับการเตรียมรถให้พร้อมเรื่องความปลอดภัยในการใช้งาน การบำรุงรักษาก็สําคัญมากๆเลยนะคะแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปเช็คหรือปรับอะไรเกี่ยวกับรถเกี่ยวเนี่ยมีเรื่องความปลอดภัยอย่างเช่นการแต่งกายไหมคะอยากให้อาจารย์อุ๋ยเนี่ยช่วยแนะนําหน่อยได้ไหมคะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมรถเช็ครถหรือว่าการใช้งานนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ต้องในเรื่องของการแต่งกายนะครับก็ต้องให้รัดกุมนะครับแล้วก็ ในการตรวจเช็คเนี่ยเราต้องจอดรถนะครับบนพื้นราบแล้วก็ทําการดับเครื่องยนต์นะครับล็อกเบรกแล้วก็ถอดลูกจแจออกนะครับก่อนทําการตรวจเช็คทุกครั้งนะครับค่ะพื้นที่ในการจอดรถเกี่ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจอดเพื่อเก็บรถช่วงรอเกี่ยวหรือจอดช่วงหลังใช้งานเนี่ยควรเป็นแบบไหนคะานอาจารย์อาจารย์พอจะแนะนําหน่อยได้ไหมคะครับในการจอดรถเกี่ยวนะครับที่ถูกต้องและปลอดภัยนะครับ ต้องจอดรถเกี่ยวนะครับในพื้นที่ราบนะครับหรือว่าลงจอดนะครับต่อมานะครับทําการวางมะเกี่ยวนะครับแล้วก็ตัวล้อโน้มเนี่ยลงกับพื้นนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้ทําการถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับในขั้นตอนการเก็บครับค่ะก็จบไปแล้วนะคะสําหรับการเตรียมพร้อมรถเกี่ยวให้พร้อมก่อนลงเกี่ยวนะคะซึ่งก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ในการบำรุงรักษารถเกี่ยวอย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันความเสียหายและช่วยยืดอายุการใช้งานรถเกี่ยวของเราให้พร้อมได้ทางฤด,ดูกาลนะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์อุ๋ยมากๆเลยนะคะวันนี้ที่มาแนะนำข้อมูลดีๆค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากให้อาจารย์อุ๋ยฝากอะไรกับท่านผู้ชมเรื่องของการเตรียมรถเกี่ยวสักเล็กน้อยค่ะครับก็อยากฝากเรื่องก่อนเกี่ยวนะครับแล้วก็หลังเกี่ยวเนี่ยควรตรวจเช็คนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเป็นประจำนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวรถเกี่ยวให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับอันนี้ผมก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับค่ะซึ่งหากใครนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมกับวิดีโอคลิปนี้ก็สามารถถามกันเข้ามาได้เลยภายใต้คลิปนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคู่หูดูแลรถตอนพิเศษแบบนี้ได้อีกที่ช่อง YouTube สยามคูปตาซึ่งวันนี้วิวแล้วก็อาจารย์อุ๋ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ